ผมอยากจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์ใน สิบ ปีที่ผ่านมา ที่ผมได้รับคำถามจากลูกค้ามาตลอดนะครับ ว่าอยากปั้นแบรนด์ไอศครีมขึ้นห้างน่ะมันยากไหม เดี๋ยว อี พี นี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ การสร้างแบรนด์ขึ้นห้างอะครับก็ต้องบอกเลยฮะว่ามันจะมีอยู่หลายขั้นตอนหลายวิธีครับโดยผมจะอธิบายง่ายๆให้ฟังนะครับโดยผมจะแบ่งเป็น เก้า เฟสด้วยกันนะครับ สำหรับเฟสหนึ่งที่ผมจะขอเล่านะครับก็คือเรื่องการติดต่อขึ้นห้างครับการที่จะเอาแบรนด์ขึ้นห้างอ่ะมันจะมีอยู่สองรูปแบบนะครับในประสบการณ์ของผมนะครับก็คือหนึ่งเราต้องสร้างแบรนด์สร้างหน้าร้านให้ดังจากที่อื่นเช่นพวก community mall ต่างๆนะครับหรือว่าร้าน standalone ต่างๆนะครับหรือการที่เราจะไปออกอีเวนต์ต่างๆนะครับโดยที่เราอาจจะยังไม่ใช่เป็นแบรนด์ดังมากมายอีเวนต์ก็เช่นงานแฟร์งาน job ต่างๆนะครับแล้วก็สองเลยก็คือเราจะต้องมีสินค้าที่น่าสนใจพอและห้างกำลังมองหาอยู่ในเวลานั้นๆนะครับจนเราเริ่มเป็นที่รู้จักนะครับมันทำให้ห้างอ่ะเขาสนใจเรานะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบริหารหรือฝ่ายดูพื้นที่ต่างๆเมื่อเขาเห็นร้านเราเป็นกระแสร้านเรามีคนนะครับ จนมาวันหนึ่งเมื่อ ห้างมีพื้นที่ว่างนะครับนั่นก็จะเป็นโอกาสที่ดีให้เราได้เสนอเข้าไปแล้วก็ได้ครอบครองพื้นที่ในห้างครับ สำหรับเฟสสองนะครับเมื่อเราได้รับการตอบรับจากห้างแล้วครับมันก็จะมาถึงช่วงเวลาที่เราจะต้องต่อรองค่าเช่าแล้วก็มองพื้นที่ครับจริงๆแล้วอ่ะมันก็จะมีการเสนอพื้นที่มาตั้งแต่ทำเลแย่ทำเลกลางจนถึงทำเลดีนะครับแล้วก็การคิดราคาค่าเช่าในห้างนะครับผมจะอธิบายให้ฟังว่ามันจะมีอยู่สองแบบนะครับแบบแรกจะเรียกว่าเก็บค่าเช่าคงตัวไม่รวมค่าน้ำค่าไฟนะครับแบบที่สองก็คือการคิดค่าเช่าแบบ จี พี นะครับก็คือการแบ่งเปอร์เซ็นต์จากยอดขายนะครับที่ผมเจอมาก็จะมีเก็บ จี พี ตั้งแต่ สิบแปดถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รวมค่าน้ำค่าไฟนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะมีในเรื่องของ minimum guarantee ที่เราต้องจ่ายรายเดือนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับ มาถึงเฟสที่สามนะครับก็ในส่วนของเรื่องงานออกแบบการถอดแบบก่อสร้างเพื่อให้ห้างแอปพูฟนะครับหลังจากที่เราได้พื้นที่มาแล้วตกลงราคากันเสร็จเรียบร้อยแล้วทีเนี้ยเรื่องแบบนะครับจะเป็นประเด็นสำคัญเลยนะครับสิ่งที่เราจะต้องมีก็คือเป็นภาพ perspective ภาพ ทรี ดี เสมือนจริงแบบก่อสร้างแบบน้ำแบบไฟนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เราจำเป็นจะต้องจ้าง ดีไซเนอร์หรือผู้ออกแบบมานะครับที่สำคัญเราอาจจะต้องมีวิศวกรเซ็นรองรับในบางพื้นที่ด้วยนะครับ โดยแบบที่เราออกแบบเสร็จแล้วนะครับจริงๆอ่ะมันจะมีการแก้ไขเป็นจำนวนมากเลยจากประสบการณ์ผมอ่ะ แอปพูฟแบบไฟแล้วน้ำไม่แอปพูฟแอปพูฟแบบน้ำแล้วแบบก่อสร้างมีเปลี่ยนแปลงนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับที่จะต้องดูให้ดีครับ และที่สำคัญเลยอ่ะไอเฟสการออกแบบก่อสร้างหรือ perspective ต่างๆเนี่ยคุณอาจจะต้องทำงานร่วมกับผู้รับเหมาไปด้วยครับเพื่อให้ผู้รับเหมาได้เริ่มดำเนินการเตรียมอุปกรณ์ก่อสร้างด้วยครับ สำหรับเฟสที่สี่นะครับเป็นเฟสเริ่มต้นก่อสร้างนะครับโดยทั่วไปแล้วในห้างเนี่ยร้านชานมไข่มุกหรือร้านไอศครีมร้านเบเกอรี่เนี่ยครับเขาจะมี lead time ให้ผลิตคือเขาจะบีบเราอยู่ที่ประมาณสิบห้าวันนะครับแต่จริงๆแล้วอ่ะสิบห้าวันอ่ะมันไม่เคยมีใครเสร็จเลยแต่หน้าที่ของผมก็คือต้องไปต่อครับเพราะว่าสิบห้าวันอ่ะผมได้คุยกับทางผู้รับเหมาแล้วมันไม่มีทางสร้างเสร็จได้ภายในสิบห้าวัน lead time มันอาจจะยืดเป็นประมาณยี่สิบเอ็ดวันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นในระหว่างที่เราเริ่มก่อสร้างเนี่ยเราจะต้องเอา partition มากั้นร้านด้วยเพื่อไม่ให้การก่อสร้างไปรบกวนลูกค้าที่มาใช้บริการครับและในระหว่างนี้ ทางผู้รับเหมาเราก็จะสร้างบูธสร้างเคาน์เตอร์อยู่ที่โรงงานครับเพื่อเตรียมที่จะมาติดตั้งที่หน้าร้านครับ สำหรับเฟสที่ห้านะครับเป็นเฟสระหว่างก่อสร้างนะครับผมก็จะเล่าให้ฟังนะครับว่าในสิบห้าวันที่ต้อง เริ่มก่อสร้างไปจนถึงจบงานเนี่ยผมเจออะไรมาบ้างนะครับอันดับแรกเลยนะครับก็จะมีในเรื่องของยกตัวอย่างนะฮะร้านเก่ายังย้ายของออกไม่หมดอันนี้ก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งซึ่งประสบการณ์การเปิดร้านผมเจอประจำเลยแล้วก็การขนของขึ้นหน้างานการติดขัดบ้างการทำงาน hot work การทำงาน cold work ก็จะมีหลายอย่างจะมีช่วงมันทำให้ทุกอย่างมันติดขัดไปหมดเลยฮะเราอาจจะต้องเลือกผู้รับเหมาที่มีความเชี่ยวชาญในการเข้าห้างจริงๆครับเพราะว่าปัญหาพวกนี้เป็นปัญหาที่จุกจิกมากๆแล้วก็เป็นมานานในการก่อสร้างแต่ละครั้งครับ มาถึงเฟสที่หกแล้วนะครับก็คือในเรื่องของวันที่ครบกำหนดก่อสร้างและวันเปิดร้านวันแรกแล้วก็ช่วงยืดระยะเวลาในการปรับปรุงร้านนะครับก็แน่นอนครับผู้รับเหมาทำงานเสร็จไม่ทันภายในสิบห้าวันอยู่แล้วจนเราอาจต้องต่อรองไปถึงยี่สิบเอ็ดวันถึงหนึ่งเดือนครับห้างอ่ะจะอนุมัติให้เราเปิดทำการได้ต่อเมื่อหน้าร้านเราอ่ะเสร็จไปแล้วถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับสำหรับอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็คือการตามเก็บงานของผู้รับเหมานั่นเองครับ มาถึงเฟสที่เจ็ดกันแล้วนะครับก็คือวันเปิดร้านนั่นเองนะฮะผมจะเรียกว่าวันเละแห่งชาติเลยต้องถามว่ามันเละยังไงคือวันที่เราต้องลองระบบต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นระบบเครื่องคิดเงิน ระบบโฟลว์การทำงานของพนักงานการจัดวางอุปกรณ์ให้มันหยิบจับใช้ได้เวลาเสิร์ฟลูกค้าจริงๆแล้วอ่ะการที่เราทำ soft opening อ่ะ กว่ามันจะเริ่มเข้าที่ผมให้เวลาไปเลยประมาณ สามถึงห้า วันนะครับต้องบอกว่าทุกสาขาเป็นแบบนี้หมดไม่ว่าสาขาที่แล้วอ่ะคุณจะเปิดมาแล้วคุณเชี่ยวชาญขนาดไหนเมื่อคุณไปสาขาใหม่เนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่คุณจะต้องเป็นเริ่มใหม่เสมอครับ ก็หลังจากที่เราทำ soft opening ไปแล้วนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าร้านมันยังไม่สมบูรณ์ผู้รับเหมาต้องเข้ามาเก็บงานนะครับก็ต้องบอกว่าในเฟสเนี้ยผู้รับเหมาอะที่ผมเจอมานะมันจะค่อนข้างเอื่อยเฉยมากเลยและพอช่วงเวลาเก็บงานเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่เขาอาจจะเริ่มไปรับงานอื่นแล้วหรืออาจจะทำงานช้าลงนะครับก็มันจะเป็นช่วงที่เราจะต้องไปต่อรองกับทั้งทางผู้รับเหมาแล้วก็ต่อรองกับทางห้างว่าเราจะเก็บให้เสร็จภายในเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่นะครับอันนี้ก็เฟสนี้ก็เป็นเฟสที่สำคัญเหมือนกันครับที่ต้องไปบีบผู้รับเหมาและคุยกับห้างให้ดีๆเลยครับ เฟสที่เก้านะครับเมื่อร้านสมบูรณ์แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเปิดไปแล้วนะครับมันจะถึงช่วงที่เราเรียกว่าช่วงขอเงินประกันคืนครับ ในเฟสก่อสร้างเนี่ยผมจะแนะนำนะครับว่าอย่าเพิ่งจ่ายผู้รับเหมาหมดให้เราจ่ายไปที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนแล้วเหลือไว้ สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้เขาตามเก็บงานและตามเก็บ defect ทั้งหมดที่มันจะตามมาจากการก่อสร้างร้านครับเมื่อร้านเราเปิดเสร็จสมบูรณ์เราก็จะต้องเรียกทางห้างนะครับทางฝ่ายตรวจแบบนะครับมาตรวจทุกสิ่งทุกอย่างว่าใช้ได้ไหมทุกอย่างโอเคไหมแล้วก็จะเป็นช่วงที่เราจะต้องเรียกร้องขอเงินประกันคืนครับช่วงนี้ผมบอกเลยนะครับว่า ห้างดึงเงินเราแล้วก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเพราะว่าเขาจะต้องเอาแบบมาตรวจเทียบกับร้านนะครับซึ่งมีจุดไหน ไม่ถูกเขาจะต้องสั่งเราแก้เช่นตำแหน่งปลั๊กไฟผิดตำแหน่งน้ำไม่ได้ เราจะต้องแก้ให้หมดครับซึ่งเฟสเนี้ยนานที่สุดในประวัติศาสตร์ที่ผมทำมานะหกเดือนกว่าจะได้เงินประกันค่าก่อสร้างคืนจากทางห้างครับ